ขอฝากเพลงล่องลอยลงมา ด้วยความคิดถึง และซึ้งด้วยแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมา กราบวันทาทุกคนด้วยใจ สาวปิ่นสาวก้อย น้องพลอยจันเร น้องนิดน้องนวลน้องแอน ที่ช่วยแถมคล้องพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้ง แฟนฟังที่อยู่ใกล้ไกล ถึงไม่มีมาลัย ส่งแรงใจให้แวบก็พอ ฟ้าลิขิตชะแวบมาเป็นนักร้อง ถ้อยคำทำนองที่เปล่งออกมานั้นหนอ ด้วยความคิด